โอเค
อาจารย์มาแล้วก็รบกวนไปที่ห้องตรวจสามได้เลย ตอนนี้เนี่ยมีคิวรอตรวจกับอาจารย์อยู่ สิบห้า คิว
ฮะ โอ้
ตรวจยันเที่ยงคืน ตรวจไปยาว
เล่นใหญ่กันมากเลยนะฮะทั้งอาจารย์ทั้งนักเรียนเลยนะเนี่ย
ๆดูนี่ก่อนพิซซ่าเอ่ยอะไรเอ่ยไก่ทอดเอ่ยมื้อนี้ฉันเปย์ ไปนั่งก่อนโอ้ยเดี๋ยวผมจะไม่ร้อนไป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 
อืม
จานมาสัมผัสการกินแบบพวกเรากันครับ
หืม
พี่นิก พูดงี้มีลางโดนด่าเลยวะ
อะไรอะไร
แต่อาจารย์ดูหน้าตาสดชื่นขึ้นมากเลยนะคะ
อืมน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะ ที่ได้นอนครบ แปด ชั่วโมงเนี่ย
น่าอิจฉานะ แต่ไม่ลอกเลียนแบบหรอกจ้ะ แล้วยังไงเนี่ย แกได้คิวผ่ายัง
ได้ละเจ็ดวันน่ะ อาทิตย์หนึ่งพอดี
เร็วนะ
อืมแต่ไม่รู้ว่าไอ้คนช่วยผ่าเนี่ยเขาพร้อมหรือเปล่านะ
ผมพร้อมครับ
พร้อมจริงหรือเปล่า มีอะไรปรึกษาไหม
อืมได้เหรอครับ มีครับ มีเยอะเลย
ฮะ จะปรึกษาตอนนี้เลยเหรอ
ไปเปิดทางให้หน่อย
เอออาจารย์ เดี๋ยวมีเรื่องปรึกษา เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
ว่าแต่ไอ้เต้าตัวเล็กน่ะผู้หญิงผู้ชายคะจ๊ะ
ผู้ชาย ผู้ชายเชื่อได้นะ
จริงเหรอ
องค์เทพสามตามาโดนใจ เป่า ฉันต้องผู้ชายฉันต้องผู้ชาย แล้วเป็นไง
อิ่มแล้วอ่ะ
พอแล้วหน่อย